สวัสดีครับพี่ๆทุกท่านพบกับผมก๊อฟนะครับ ก็มาดูกันว่าในเมื่อถ้าเฟดเขาออกมาแถลงว่าจะหยุดยุติการอัดฉีด คิว อี หรือยุติการอัดฉีดเงินเข้าไปในระบบ อย่างนี้จะเกิดอะไรขึ้นกับทองลบนะครับ บอกก่อน เพราะว่าการอัดฉีดเข้าไปเนี่ยทำให้เงินมันเฟ้อ และถ้าหากว่าไม่มีการกระตุ้นเศรษฐกิจแบบนี้เนี่ย อย่างนี้ไม่ดีครับ ก็แล้วถ้าเกิดเหตุการณ์แบบนี้แล้วพี่ยังจะซื้อได้ไหม ราคาทองปลายปีแบบนี้ซื้อตรงไหนเสี่ยงน้อยมาดูกันนะครับ เช้านี้นะครับ มีการประกาศจากสมาคมตอน เก้าโมงครึ่ง ตอนนี้ สิบเอ็ดโมงกว่าแล้วนะครับ มีการประกาศตอน สิบเอ็ดโมงอีกครั้งเนี่ยวันนี้ประกาศไปแล้ว สาม ครั้งนะครับ เปิดมาปุ๊บก็บวกขึ้นมาก่อนเลย หนึ่งร้อย บาท สองหมื่นแปดพันห้าร้อยห้าสิบ เป็นราคาทองคำแท่งขายออกนะครับ จากสมาคมนะครับ รับซื้อคืน สองหมื่นแปดพันสี่ร้อยห้าสิบ ครับ มีการปรับราคาขึ้นมา ห้าสิบ บาทนะครับ นี่ แล้วก็ปรับราคาลงมาอีก ห้าสิบ บาท เท่าเดิม คือเปิดเท่าไหร่ก็ปิดเท่านั้นนะครับ ในตอน สิบเอ็ดโมงนี้นะ ทองรูปพรรณขายออก สองหมื่นเก้าพันห้าสิบ บาทนะครับ และรับซื้อคืน สองหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยสามสิบเก้า บาท โกสปอตเคลื่อนที่บริเวณ หนึ่งพันแปดร้อยหนึ่ง หนึ่งพันแปดร้อยสอง น้อยมากนะครับ ราคาที่ขยับในช่วงนี้จะเป็นในเรื่องของค่าเงินบาทมากกว่า ตอนเปิดเนี่ยบาท สามสิบสามจุดห้าศูนย์ นะครับ ตอน สิบเอ็ดโมงกว่าตอนนี้ทรงตัว สามสิบสามจุดสี่หก ถ้าบาทอ่อน พี่จะเห็นเลยวันนี้ ถ้าบาทอ่อนค่านะ ราคาจะถูกปรับขึ้นเอง ปรับเลยอะนะครับ มาดูกันกองทุน เอส พี ดี อาร์ นะครับ มีการซื้อเข้าเมื่อคืนวันศุกร์เนี่ย ศูนย์จุดแปดเจ็ด ตันนะครับ คงทองที่ระดับ เก้าร้อยเจ็ดสิบแปดจุดห้าเจ็ด ตัน เพียงแต่ว่าเดือนนี้ทั้งเดือนเนี่ย กองทุนขายไปแล้วกว่า สิบสี่จุดสองแปด ตันนะครับ เน็ตสุทธิในเดือนนี้นะ ขาย แต่ถ้าหากว่าจะนับรวมตั้งแต่มกราจนถึงณปัจจุบันเนี่ย คืนวันศุกร์เนี่ย ขายไปแล้วกว่า หนึ่งร้อยเก้าสิบสองจุดหนึ่งเจ็ด ตันนะครับ กองทุนนี้ขายออกนะครับขายจริงนะครับพี่ คืนวันศุกร์ไม่มีประกาศตัวเลขเศรษฐกิจสำคัญ ตลาดก็เหวี่ยงอยู่ในกรอบถือว่าขึ้นมาเช็คต้านอ่ะ เดี๋ยวเราค่อยมาดูกันนะ ในกราฟว่าเช็คราคาไหนล่ะที่ยืนไม่ได้ดูนะ คืนนี้มีการประกาศตัวเลขเศรษฐกิจสำคัญหนึ่งตัวตอน สี่ทุ่มนะครับ ในคืนวันจันทร์นี้นะครับ จะเป็น ซี บี Leading Index นะครับ หรือดัชนีชี้นำเศรษฐกิจเนี่ยจาก Conference Board ไม่ส่งผลอะไรทั้งสิ้นตัวเลขเดิม ศูนย์จุดเก้าเปอร์เซ็นต์ คาดการณ์ ศูนย์จุดเก้าเปอร์เซ็นต์ แบบนี้ก็คาดการณ์ทรงตัวนะครับ แต่คราวนี้มาดูนะ ตัวแปรที่จะทำให้เกิด เนี่ยทองขึ้นในวันศุกร์นี่ไง ไม่ผ่านต้านพี่เห็นไหมครับ ไม่ผ่านต้านก็พัก อันนี้เป็น Treasury Yield นะหรืออัตราผลตอบแทนพันธบัตรสหรัฐ อายุ สิบ ปีนะระยะสั้น ปรับตัวลงบวกทองครับ ใช้เครื่องมือลากเส้นเนี่ยเขาไม่ผ่านไม่สามารถเบรกได้เขาพักตัวลงมาแบบนี้ ส่งผลบวกครับ สามารถใช้เครื่องมือในการวัดได้นะ แต่อันเนี้ยให้เรียนรู้แบบง่ายๆ คือถ้า Treasury Yield ปรับตัวลงส่งผลบวกต่อทองครับ อันนี้เป็นบอลนะครับ บอลจุดต่ำยกขึ้นเห็นไหมพักตัวลงมาเนี่ยยืนได้เห็นไหมยืนได้ก็จะวิ่งขึ้นหาต้านถัดไป indicator ปรับตัวขึ้นด้วยเห็นไหมครับ ถ้าลากเส้นเนี่ยเขาฝ่าขึ้นมา อันนี้เป็นพันธบัตรระยะสั้นอายุ สิบ ปี ปรับตัวขึ้นส่งผลบวกต่อทองครับจำง่ายแค่นั้น เพราะว่าพันธบัตรถือเป็น safe haven นะครับ มีความต้องการมากอะถ้ามีความต้องการมากแบบนี้คือยังไงน้องก๊อฟดู ความต้องการมาก อย่างเงี้ยจริง ๆ มันกดดันนะพี่ ในส่วนของ Dollar Index แต่ว่าพี่จะเห็นเลยว่าพันธบัตรเขาถูกปรับตัวขึ้นแบบนี้ถือเป็น safe haven บวกต่อทองครับ จริงๆเนี่ยปรับตัวขึ้นแบบนี้ส่งผลลบต่อทองนะ แต่ทองไม่สนนะครับ ทองขึ้นด้วยนะในตอนนี้ ภาพนี้เป็น Dollar Index เราจะเห็นเลยว่าเขาเคลื่อนที่อยู่ในกรอบเห็นไหมครับ ถ้าวัดขึ้นมาชน หนึ่งร้อยสามสิบแปดจุดสองเปอร์เซ็นต์ นี่ชนมา หนึ่ง ครั้ง สอง ครั้งนี่ใกล้เคียงนะ ยังขึ้นได้อยู่นะ แนวต้านแข็งๆเลยคือ เก้าสิบหกจุดเก้าสี่ ถ้าพี่ท่านใดเทรดคู่เงินอยู่ ตรงนี้เป็นแนวต้านสำคัญครับ ถ้าฝ่าขึ้นไม่ได้ก็น่าจะขึ้นต่อ แต่ถ้าฝ่าไม่ได้โอกาสพักลง จะมาซื้อโซนแนวรับแถวนี้ก็ได้ เก้าสิบห้าจุดห้าหนึ่ง ตรงนี้ถือเป็นแนวรับที่ค่อนข้างแข็ง ถ้าปรับตัวลงแบบนี้นะครับ แบบนี้หรือแบบอย่างนี้เนี่ยเขาเรียกว่าดอลลาร์อ่อนค่า ดอลอ่อนค่าส่งผลบวกต่อทองครับ แต่ถ้าแข็งๆเนี่ยขึ้นมาแบบนี้ส่งผลลบเนี่ย เนี่ยเราก็ทำการลากเส้น trend line ไหมพอ test หล่นลงมาพักครึ่งทางกำลังจะขึ้นไปต่อ ต้องดูว่าไอ้ที่ขึ้นครั้งนี้ฝ่าต้านไหม ถ้าฝ่าขึ้นไปได้จะส่งผลลบมากเลย แต่ถ้าขึ้นมาเช็คแถวนี้แล้วไม่ผ่านเราก็พักตัวลง เขาจะส่งผลบวกต่อทองเลย อันนี้ก็เอาไว้ไปพิจารณาดูนะครับพี่เนี่ยอันนี้ก็ลากเส้นมาสัมผัสกัน ฝ่าไหมอ่ะ ถ้าฝ่าขึ้นมานี่ลบทองต่อนะครับ แต่ถ้าหากว่าชนแล้วพักเนี่ย โอกาสจะส่งผลบวกต่อทอง Dollar Index เราจะดูกันแบบนี้นะครับ อันนี้มาในส่วนค่าเงินบาท ค่าเงินบาทจะส่งผลต่อพี่ๆที่ลงทุนทองคำแท่งจะเป็นรายย่อยจะเป็นบุคคลธรรมดา หรือจะเป็นกลุ่มร้านทอง ค่าเงินบาทมีผลมากนะครับ ค่าเงินบาทเราทำการวัดแบบฟิโบนัชชีแบบ เอ็กซ์ สิบ ไม่หลุดนะเห็นไหมชนเนี่ยไม่ผ่าน สามสิบสี่ บาท เสร็จแล้วพักจุดสูงเตี้ยลงนะครับ แบบนี้ test แนวรับสำคัญระดับ สามสิบสามจุดสามสาม หลายวันจัดเลยนะ เป็นอัดเป็นสัปดาห์เลยนะครับ ไม่หลุดอ่ะ ไม่หลุดแล้วเด้ง เด้งก็จะเด้งอยู่ในกรอบพี่เห็นไหมตอนนี้อยู่ สามสิบ สามจุดสี่สี่ สี่ห้า เนี่ยต้านอยู่ สี่แปด นะครับ แถวนี้ถ้าหากว่าบาทปรับตัวขึ้นนะครับ แบบนี้ จะส่งผลเลยนะ ถ้าขึ้นเนี่ยบาทอ่อน ถ้าขึ้นนะจะส่งผลบวกต่อราคาทองคำแท่งแต่ถ้าเกิดว่าเขาขึ้นมาแถวเนี้ยน้องก๊อฟเนี่ยเขาไม่ผ่านนะเขาหลุดสามสิบสามเนี่ยจะมีแนวรับอยู่ประมาณนี้ครับพี่ สามสิบสองจุดเก้าแปด สามสามหนึ่งศูนย์เนี่ยประมาณเนี่ยโซนเนี่ยที่ก๊อฟไม่ได้ตีไว้ให้แต่แถวนี้จะชนบ่อยนะครับถึง สามสิบสองจุดเก้าแปด ถ้าหล่นลงมาบาทแข็งบาทแข็งส่งผลลบต่อทองคำแท่งคราวนี้มาดู indicator ดูนะ ถ้าตรงนี้เป็นจุดสูงถ้าเราลาก ตรงนี้ฟึบถือว่ายังไม่ผ่านด้วยซ้ำโซนยังอยู่โซนล่างอยู่เลย ถามว่าอย่างเงี้ยปรับตัวขึ้นได้ไหมปรับตัวขึ้นได้นะครับแต่ถ้าไม่ผ่านครึ่งทางโอกาสที่เขาจะขึ้นมาแบบนี้พี่เห็นไหมแล้วพักลงมาอีกเป็นไปได้นะครับ ขออนุญาตเรียนไว้ก่อน ค่าเงินบาทเราดูกันแบบนี้บาทอ่อนบวกทองครับแต่ถ้าหากว่าบาทไม่ได้อ่อนบาทแข็งจะส่งผลลบต่อทองคำแท่งทันทีนะครับคราวนี้มาดูในส่วนของทองคำแท่งเลยเนี่ยเห็นไหมลากความสูงเวทไหมสัมผัสกัน เขาชนเนี่ยไม่เท่าไหร่พอเขาเบรกเนี่ยเขาก็ไม่สนหน้าไหนนะแล้วเขาก็ขึ้น จากแนวต้าน หนึ่งพันแปดร้อย สามสิบ ใช่ไหมครับพี่มีการพักไม่หลุด จากแนวต้านเป็นแนวรับสะบัดเลย นะครับตอนนี้อยู่ประมาณ สองหมื่นแปดพันห้าร้อยยี่สิบ นะครับ ตอนนี้นะตอนนี้ สิบเอ็ดโมงกว่าแล้วนะครับ มีแนวต้านอยู่ก็แถวนี้แหละ สองหมื่นแปดพันห้าร้อยเจ็ดสิบ ให้ต้านเอาไว้ให้ก่อนสำหรับทองคำแท่ง เก้าหกห้า แถวเนี้ยผ่านไหมพี่ดูนะดูไปพร้อมกันนะครับแถวเนี้ยผ่านไหม ถ้าใครจะซื้อแถวนี้พี่พิจารณาความเสี่ยงให้ดีนะครับ คือก็ไม่ได้เรียนว่ามันขึ้นไม่ได้นะแต่แถวนี้ส่วนใหญ่ราคาเขามักพักตัวลงมากกว่าพี่เห็นไหม เนี่ย แต่ถ้าเกิดเขายืนได้น้องก๊อฟเนี่ยพี่ว่าเดี๋ยวพี่ไปขายปีหน้าเลยอ่ะงั้นก็ต้าน สองหมื่นแปดพันแปดร้อยเจ็ดสิบ ถ้าขึ้นได้ บาทต้องเอื้อนะถ้าบาทไม่เอื้อเนี่ย เอื้อกเลยนะพี่มันพักเลยนะ ตรงนี้เป็นแนวต้านที่สำคัญให้ความสำคัญกับแนวรับ สองหมื่นแปดพันสามร้อยสิบ แถวนี้ครับ สองหมื่นแปดพันเจ็ดสิบ บาทแนวรับที่น้องเล่าให้พี่ฟัง เขาลงมาหาพี่ๆจนเขาปรับตัวขึ้นไปหมดแล้วนะครับ ฉะนั้นแถวนี้เนี่ยที่ขึ้นมาโซนเนี้ยเนี่ยน้องก๊อฟแถวนี้ถ้าเกิดเขาไม่ผ่านล่ะอ๋อถ้าไม่ผ่านเขาจะอย่างนี้เลยพี่เนี่ยอย่างเงี้ยเห็นไหมฮะ เนี่ยแบบเนี้ย แถวเส้นเนี้ยตอนนี้ยังขึ้นอยู่ไง ยังไงก๊อฟว่าส่วนตัวนะก๊อฟมองว่าน่าจะขึ้นก่อนแต่ผ่านไม่ผ่านอันนี้ต่างหากนะครับ ถ้าพักลงก็มีแนวรับแข็งๆเลยคือ สองหมื่นแปด สองหมื่นเจ็ดพันแปดร้อยเจ็ดสิบ อันนี้เป็น แนวรับและแนวต้านในส่วนของทองคำแท่ง เก้าหกห้า นะครับ กำกลุ่มร้านทอง ให้ความสำคัญกับแนวต้านราคาอยู่แถวนี้แหละพี่ สองหมื่นเก้าพันห้าร้อยเก้าสิบแปด บาทโซนเนี้ย ผ่านไหม ถ้าผ่าน สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้า บาท จะเห็นสิ้นเดือนนี้เลยไหม หรือปีหน้า เท่านั้น แต่ถ้าหากว่าขึ้นมาแถวเนี้ย เขาไม่ผ่านโอกาสที่พี่จะได้ซื้อถูกอะ บริเวณ สองหมื่นเก้าพันสามร้อยยี่สิบเก้า โซนเนี้ย สองหมื่นเก้าพันแปดสิบ บาท อันนี้เจอบ่อยนะ ราคาเนี้ยผมเรียนพี่ก่อนนะ ส่วนใหญ่ซื้อพักไม่ค่อยนานแล้วมักจะขึ้นเลย สำหรับสายดีเทรดสั้นก็ลองพิจารณาแนวรับดูนะครับ แนวรับถัดไป สองหมื่นแปดพันแปดร้อยเจ็ดสิบสาม บาท สำหรับทองคำแท่ง เก้าสิบสี่ตัวเปอร์เซ็นต์ หรือ โฟร์ไนน์ หรือทองเป็นกิโลนะ ตอนนี้ยังขึ้นพี่เห็นไหม อย่ามีการตัดลงแบบนี้นะ บอกเลย เขาเล่นเลยนะครับ มันขึ้นมาค่อนข้างสูงแล้วพี่ คราวนี้มาส่วนของ Gold Future นะครับ ซีรีส์ Z หมดอายุ เทรดได้ประมาณ สอง สัปดาห์นะครับ ชุดนี้เป็นการวัดแบบ Fibonacci แบบ Extension เทสรับพี่เห็นไหม เนี่ย เทสรับเลย สองหมื่นแปดพัน เด้ง ขึ้นไปชนต้านสำคัญเลย สองหมื่นแปดพันหกร้อยห้าสิบ ตอนนี้อยู่เท่าไหร่เนี่ย หกร้อย โอ้ย ใกล้นี่ อุ้ย แถวนี้แหละ นี่เลย เนี่ยละต้านสำคัญ ผ่านไหมอ่ะ เนี่ย ยังไม่มีสัญญาณขายเลยนะ แต่ผ่านไหม ถ้าหากว่าผ่านโอกาสที่ยังขึ้นต่อ แต่เขาจะขึ้นที่ในกรอบนี้แล้วพี่ เนี่ย พี่ดูได้เลย กรอบเนี้ย ถ้าขึ้นได้ให้เป้าการขึ้น สองหมื่นแปดพันเก้าร้อยสามสิบ แต่ไม่ค่อยเชียร์มันถึงเลยนะ ก็ว่าโซนแถวเนี้ย ตั้งแต่ขึ้นเบรก สองหมื่นแปดพันหกร้อยห้าสิบ เนี่ย ผมว่าต้องพิจารณาละ พี่ดูดิ เพราะเขาเคยเบรกไง เนี่ย ส่วนใหญ่ไม่เคยเบรกพี่เห็นไหม แต่พอเบรกขึ้นมามันขึ้นได้เท่าเนี้ย เนี่ย เราพัก ถามว่าเบรกขึ้นไปเลยได้ไหม ได้ แต่มันต้องมีข่าวบวกด้วยไง แต่มันปลายปีหลังจากสัปดาห์นี้แล้วก็ว่าข่าว เขาจะเล่นน้อยแล้วพี่ เขาจะเริ่มพักแล้วมากกว่า เทรดดงเทรดเดอร์น่าจะพัก ปิดรับรู้ผลกำไรขาดทุนจริงแล้ว อันนี้สัปดาห์ที่สาม หนึ่ง สอง สาม โอกาสน่าจะเกิด Window Dressing หรือ Callable Witching มากกว่าในวันศุกร์นี้ หมายความว่ายังไง หมายความว่ากองทุนน่ะจะปิดรับรู้ผลกำไรขาดทุนจริง ฉะนั้นก็ว่าสัปดาห์นี้ช่วงปลายสัปดาห์น่าจะผันผวน เพราะเหมือนกองทุนเขาเปิดมา เขาต้องให้กลุ่มนายทุนต้องทราบว่าเขาปิดผลประกอบการเนี่ยมันดีไง อันนี้ต้องระวังนะพี่ เขาปิดรับรู้ผลกำไรขาดทุนจริงนะ บอกไว้ก่อน แนวรับ สองหมื่นแปดพันสี่ร้อยสิบ ถ้าเขาพักลงมาก็จะมีแนวรับแข็งๆอยู่สองแนวเนี่ย สองหมื่นแปดพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ นี่ก็มีโอกาส ถ้าเกิดพักนะครับพี่ แถวนี้ก็ว่าเป็นไปได้แต่น่าจะยากแล้วล่ะ มันลึกไปอ่ะ สองหมื่นแปดพัน ถ้วนอ่ะ สำหรับ Gold Future Series Z นะครับ คราวนี้มาดูในส่วนของ จี โอ นะ จี โอ ที่พักลงมาเป็น W ไม่อยากรู้ อยากรู้ที่กำลังพักลงตอนนี้แล้วเด้งขึ้น ขึ้นไปได้เท่าไหร่ ดูนะ หนึ่งร้อย ใช่ไหม ลากขึ้นข้างบน เทสรับพอดีเลยนะ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบแปด มีต่ำกว่าเหรียญหนึ่งมั้ง ตรงเนี้ย ห้าเจ็ดได้มั้งครับ แล้วเด้งเลยนะ ขึ้นมาเช้านี้เนี่ยเบรกเนี่ยแนว หนึ่งพันแปดร้อยสอง ตอนนี้อยู่ หนึ่งพันแปดร้อยห้า แล้วนะในตอนนี้นะ ต้องดูว่าชุดที่ขึ้นมาเนี่ยเนี่ยในกรอบเนี้ยอันนี้พี่ดูนะครับเนี่ยเนี่ยกรอบนี้นะกรอบนี้นะ ดูนะ ถ้าฝ่าไม่ได้ ราคาที่ขึ้นมาก็ให้ต้านเลย หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบ ก็ว่ากรอบเนี้ยเป็นกรอบที่ถ้ายืนไม่ได้เขาจะทุบจากในโซนเนี้ยแหละ เราเรียกเป็นโซนง่ายกว่านะครับ ฉะนั้นให้แนวรับสำคัญไว้ หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบสี่ ถ้าหล่นลงมาแถวเนี้ย อันนี้ต้องคิดแล้ว ซื้อไหม เพราะมันปลายปี ถ้าหลุดลงมาอีกจะซื้อเพิ่มไหม หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบ ก็ว่าสองรับเนี้ย ส่วนตัวเห็นด้วยพี่ดูเด็ อย่าทำการตัดลงนะ บอกเลย เขาเอาเลยนะ ฉะนั้นราคา หนึ่งพันแปดร้อยสอง ส่วนตัวราคาที่เกิน หนึ่งพันแปดร้อย ส่วนตัวนะครับพี่ อย่าซื้อเลย ซื้อถูกกว่าดีกว่านะ คือถ้าซื้อมันต้องรับเสี่ยงอ่ะ โอ้น้องก๊อฟเกิดเขาไม่หลุดเขาขึ้นต่อมันก็ดีไงพี่ แต่ถ้าติดเนี่ย ผมว่าพี่ได้ถือข้ามหลายวันอยู่นะ เพราะเขา test รับแล้ว ฉะนั้นรับเนี่ยโอกาสถึงก็ว่ายาก แต่สองรับเนี่ยก็ว่าเป็นไปได้ ถ้าเกิดเขาพักกันลงนะ อันนี้เป็น จี โอ นะครับ คราวนี้มาดูในส่วนของ เอ็กซ์ เอ ยู หรือ Spot อันนี้เป็นภาพรวมก่อนเทรดเราต้องทราบก่อนว่า ตอนเนี้ยเป็นแนวโน้มขึ้นหรือลงกันแน่ อยู่ใน pattern ไหนนะ ดูนะ หนึ่งร้อย ข้างล่างนะครับ ขึ้นข้างบน test เนี่ย neckline เนี่ย หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบสาม เนี่ย โอ้โห ไม่ขาดไม่เกิน อ๋อ มีมีมีต่ำกว่า หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบสอง ขาดไปเหรียญหนึ่งแล้วขึ้นเลยครับ ฉะนั้นจากแนวต้าน หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบเจ็ด เป็นแนวรับแล้วครับ ฉะนั้นตอนนี้ในส่วนของ Gold Spot อยู่บริเวณ หนึ่งพันแปดร้อยหนึ่ง เนี่ย แถวเนี้ย ขึ้นได้ไหม ถ้าขึ้นได้สำหรับภาพรวมรายวันนะ เขาจะอยู่ในกรอบ สามสิบ เหรียญเลยพี่ โห น้องก๊อฟทำไมกว้างจังเลย พี่ดูที่เขาขึ้นเนี่ยก็ทีละ ยี่สิบ เหรียญนะ พี่ดูดีๆนะ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบสาม นี่ขึ้นมา เจ็ดเจ็ด เลยนะ เกิน ยี่สิบ เหรียญด้วยนะ พักยื้อแถวนี้พี่ดูเขาขึ้นอีกที หนึ่งพันแปดร้อย ระดับ ยี่สิบ กว่าเหรียญทั้งนั้น อันนี้กว้างเลย อันนี้ต้องดูว่าพี่ดู indicator ด้วยตัวของพี่เองดีกว่า สูงขนาดเนี้ย พี่อยากซื้อไหม พี่ตอบเองเลยครับ เนี่ย สูงขนาดเนี้ย จะซื้อไหม หรือถ้าเขารอเขาพัก เนี่ย เขาขึ้นมาแล้วพี่เห็นไหมชน แล้วเขาพักไม่หลุด แล้วเขาขึ้นต่อ เขาขึ้นเลยพี่เห็นไหม แต่อันเนี้ยมันโซนสูงไง คราวนี้เรามาดูในส่วนของ อาร์ เอส ไอ พี่ดูนะครับ เราก็ลากเส้นเห็นไหมสัมผัสความสูง จุดต่ำสัมผัสกันเป็นสามเหลี่ยมเลือกทาง หรือ symmetrical triangle ซึ่งสามเหลี่ยมมันมีไม่เยอะครับ มีอยู่ สองสาม รูปแบบ จะเป็น ascending จะเป็น descending ascending ก็สามเหลี่ยมขาขึ้น descending ก็ตรงตัว dead นะครับพี่ โอ้โห หลุดนี่ก็อ่วมเลยนะ แต่อันนี้มันเป็น symmetrical เขาเลือกแล้วเขาเบรกขึ้นมา เขาถึงได้เลือกขึ้นไป แท่งเทียนตอนนี้ต้องดูว่าหลุดเส้นค่าเฉลี่ยเหล่านี้ไหมถ้าหลุด ก็ว่าพี่ได้ซื้อแถวเนี้ย ก็น่าซื้อแล้วนะถ้าหลุดลงมาค่อยซื้อเพิ่มนะครับ โอ้น้องก๊อฟแล้วเกิดมันลงอ่ะทีละ step ดีกว่านะครับ ไม่งั้นมัน bias นะพี่อันนี้เป็น time frame หนึ่งวันแถวนี้มันต้านนะเนี่ยโซนเนี้ย อ่ะต่ออันนี้จะเป็น time frame สี่ชั่วโมงนะครับ ชุดนี้เราก็วัดจากจุดต่ำบริเวณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบ กว่านะขึ้นมา test รับ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบห้า พี่เห็นไหมมีมีเขาหลุดลงไปเขาเฟ้าลงไปอ่ะฟึบเหมือนอย่างเงี้ย ฟึบเด้ง ขึ้นทั้งชุด ไม่มีชุดพักเลยนะอันเนี้ยมีโอกาสเป็นชุดพักถ้าอันนี้เป็นชุดพักหมายความว่า ถ้าเกิดเขาไม่หลุดอ่ะน้องก๊อฟเนี่ยเส้นเนี้ยเขาไม่หลุดเนี่ยเป็นชุดพักขึ้นต่อเลยนะฉะนั้นต้านถัดไปเนี่ย หนึ่พันแปดร้อยหนึ่ง อ๋อมันแถวนี้นี่อันนี้แล้วก็ หนึ่พันแปดร้อยสิบแปด เหรียญแถวนี้ ก็ว่าต้านเนี่ยก็ว่าแข็งแล้วเนี่ยแถวเนี้ย นะครับ ถ้าหากว่าแถวนี้แล้วเกิดเขาขึ้นไม่ได้อะเขาไม่ได้พักแล้วขึ้นน่ะน้องก๊อฟแถวเนี้ยเกิดเขาหลุดล่ะครับ ถ้าหลุดก็จะมีแนวรับบริเวณประมาณ หนึ่พันเจ็ดร้อยแปดสิบเอ็ด และ หนึ่พันเจ็ดร้อยหกสิบเจ็ด ส่วนตัวให้น้ำหนักแค่สองต้านเนี่ย แล้วถ้าเกิดเขาหลุดต่ำกว่านี้ล่ะเนี่ย หนึ่พันเจ็ดร้อยห้าสิบห้า เนี่ยโอ้โหงั้นลึกเลยพี่งั้นลึกเลย แต่มันเป็นปลายปีไงปลายปีมันไม่ลึกมากหรอกมันเป็นการพักเพื่อขึ้นเหมือนลากคนที่ติด short แถวเนี้ยติด sell อ่ะพูดง่ายๆนะ ติด sell เนี่ยลากขึ้นมาเชือดอ่ะเอาให้ตายอ่ะพูดง่ายๆเอาให้แบบทุกข์เลยอ่ะโอ้โหใส่ขึ้นจริงแล้วมั้งซื้อปุ๊บพักทิ้งเลย มันมีบ่อยแบบนี้นะครับ ฉะนั้นชุดนี้ที่เป็น indicator ในส่วนของสัญญาณที่ปรับตัวลงเนี่ยแถวนี้เห็นไหมว่าเขาเขาเบรกพี่เห็นไหมครับ เบรกแล้วขึ้นเสร็จแล้วพักลงมาขึ้นทางเราก็ลากความสูงเนี่ยเห็นไหม ต้องดูว่าแถวเนี้ยเบรกขึ้นไปได้ไหม ถ้าเบรกขึ้นได้ โอกาสขึ้นมาโซนเนี้ยพันแปดร้อยสิบกว่ากว่าสิบแปดเนี่ยไม่มีปัญหาหรอกแต่ถ้าขึ้นไม่ได้เขาพักลงมาอันนี้พี่จะได้ซื้อถูก พิจารณานะครับ คราวนี้สำหรับคนที่เทรดสั้นเลยอันเนี้ยตั้งใจทำมาให้ดูนะพี่ ส่วนใหญ่เราจะคุยกันในเรื่องชุดนี้อยากรู้ว่าไอ้ที่เด้งอยู่เนี่ยขึ้นจริงไหมขึ้นได้เท่าไหร่เราก็ลากจากความสูงบนบริเวณ หนึ่พันแปดร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ช่วงลอยกระทงลากลงมาเลยจุดต่ำ หนึ่พันเจ็ดร้อยยี่สิบห้า พี่เห็นไหม แล้วเขาวิ่งขึ้นเลย ครึ่งทาง เราคุยกันไปแล้วนี่ขึ้นมาก็ว่าเก่งๆเนี่ยสองต้านเนี่ย หนึ่พันแปดร้อยถึง หนึ่พันแปดร้อยสิบสี่เนี่ยก็ว่าเก่งแล้ว ชนแล้วพัก คราวนี้มาดูจุดที่เราจะสังเกตกันดูนะ พันแปดร้อยสิบสี่ เนี่ย โซนเนี้ยเป็นโซนพี่ต้องระวังแล้วถ้าราคาขึ้นมา มันไม่ใช่ราคาซื้อตามนะ ก็เรียนพี่ก่อน โอ้น้องก๊อฟพูดเหมือน buy and short ก็ไม่ได้ buy and short เดี๋ยวพี่ดูก่อน ราคาที่เกิน พันแปดร้อยสิบสี่ เป็นจุดที่เกินความสูงเดิม หนึ่ง สอง แนวต้านถัดไปคือ พันแปดร้อยยี่สิบเก้า โซน พันแปดร้อยยี่สิบเก้า แถวเนี้ยเขาไม่เคยผ่านมันนานมากแล้วพี่ รอบที่แล้วผ่านเนี่ย คนที่มาดัก sell ดักขายกันแถวเนี้ย วันนั้นก็ติดประชุมกับทางต่างประเทศก็บอกเลย คืนนั้นก็เลยไม่ได้เล่น เหมือนรอดตายอะพี่ วิ่ง โอ้โห พี่ดูเดี๋ยทีเดียว ถ้าผมเล่นคืนนั้นนะ น่าจะอ่วมอะเพราะผม short แน่นอนอะมันลากทีเดียวนะ มันขึ้นไปนู่นพันแปดร้อยหกสิบกว่าเลย เนี่ย อันเนี้ยไม่ติด ติดตายเหมือนกันนะ อันเนี้ย ฉะนั้นโซนเนี้ยเขาจะวิ่งอยู่ในกรอบเนี่ย แถวเนี้ยนะครับ คราวนี้มาดูแล้วว่า หลังจากไอ้จุดความสูงที่เท่ากันพี่ดูนะ อันนี้ความสูงเท่ากันเห็นไหมจะคล้ายๆกันเห็นไหมเขาเบรกจากจุดเล็กๆคือพี่ครับเขาเกิดจุดต่ำพี่เห็นไหมความสูงขึ้นมา แล้วเกิดการพักพี่เห็นไหมจุดต่ำเนี่ยยกสูงขึ้น เอ๊ะแบบเนี้ยยังไงตกลงขึ้นต่อได้ไหมจุดต่ำเนี่ยเขายกขึ้น เสร็จแล้วความสูงก็ไม่ผ่านพี่เห็นไหมเขาทิ้งลงมาเกิด low ใหม่ test บริเวณ พันเจ็ดร้อยห้าสิบสอง แถวนี้ปุ๊บ จากชุดนี้เนี่ยมันเป็นจุดต่ำของ time frame day เขาวิ่งไล่ขึ้นเลย แล้วมาพักยื้อบริเวณ พันเจ็ดร้อยแปดสิบเอ็ด พี่เห็นไหมวันนั้นเขาตั้งฐานแล้ว วันนั้นเราคุยกันว่าถ้าเกิดหลุดนะพี่ อย่างมากพี่ก็ได้ซื้อถูก แต่ถ้าไม่หลุดเนี่ยโอกาสลงเนี่ยมันจะยาก แต่มันจะมีจุดยืนยันคือถ้าเกิดเบรก พันเจ็ดร้อยเก้าสิบสาม ผมว่าไม่ลงแล้วแหละ ผมว่าน่าจะไปขึ้นต่อเลยมากกว่า มันก็ไปของเขา ฉะนั้นวันนี้หลุด พันแปดร้อย ไหมเส้นเนี้ย ถ้าหลุดก็ว่าพี่ได้ซื้อแถวเนี้ย พันเจ็ดร้อยแปดสิบ เนี่ยเนี่ยแถวเนี้ย ถ้าหล่นลงมาจริงนะ จะเป็นจุดที่น่าสนใจมากกว่า เพราะนี่มันก็สูงมากไง ต้องไปดูบ่ายบ่ายหนึ่งบ่ายสองเนี้ยว่าไอ้แถวเนี้ยที่ขึ้นมาแล้วแบบเนี้ยพักไหม เพราะว่า time frame สั้นเขาขึ้นเร็วจบเร็วพี่ เนี่ย อาร์ เอส ไอ ดูเหมือนขึ้นไม่ค่อยได้ด้วย ไอ้ขึ้นขึ้นเนี่ย เผลอๆก็ว่าน่าจะน่าจะเกินนะ แถวเนี้ยน่าจะขึ้นได้แต่ไม่น่าจะเบรกหรอก ให้ระวังการพักไว้ด้วยสำหรับ time frame หนึ่งชั่วโมง แล้วถ้าชุดเนี้ยอันเนี้ยอ่ะคนที่เทรดสั้นนะ ให้สั้นในสั้นเลยอ่ะ นี่ลากความสูงจุดนี้ขึ้นมาเห็นไหมเขาพักตัวน้อยนะ พักได้น้อยอ่ะ แบบเนี้ยโอกาสปรับตัวขึ้น ส่วนตัวก็ว่ามี แต่ว่าเขาพักตัวมาน้อยเพราะเขาติดเส้นพี่เห็นไหมฉะนั้นสำหรับคนที่เป็น day trade เทรดสั้น เทรดแบบ ห้า นาทีพี่อยากปิดเลย ครึ่งวันพี่จะปิดอย่างเงี้ย อ่ะงั้นพี่ดู วันนี้นะ แนวรับคือ หนึ่งพันแปดร้อย เด้งได้ไหม ก็ว่าให้เนี่ย หนึ่งพันแปดร้อยหก แถวเนี้ย ถ้าเด้งนะ ถ้าไม่หลุดนะ ถ้าไม่หลุดนะ หนึ่งพันแปดร้อยหก ถึง หนึ่งพันแปดร้อยสิบสี่ จะเป็นการขึ้นพักตัวแล้วขึ้นต่อ เพราะว่าไม่หลุดเส้น อี เอ็ม เอ ถูกไหม แล้วถ้าเกิดหลุดแล้วน้องก๊อฟ ผมว่า หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ ไม่น่ารับอยู่ แต่ว่าแถวนี้เป็นแนวรับที่แข็งพี่เห็นไหม เนี่ยเนี่ยเขาชนหลายครั้ง แต่รับจะแข็งกว่าแล้วซื้อน่าจะถือว่าเจ็บน้อยคือ หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบสาม แถวเนี้ย ถ้าต่ำกว่าเนี้ยก็ว่าน่าซื้อละ โซนเนี้ยที่ตีกรอบให้ ถ้าหล่นลงมาจริงนะ ซื้ออย่างเดียวเลย ดูนะ ขึ้นด้านบนใช่ไหมครับ พี่ดูนะ แต่ครั้งนี้ อาร์ เอส ไอ เนี่ยเขาไม่ได้ขึ้นตาม เห็นไหมเนี่ย ขึ้นมาครึ่งทางอะ เริ่มตีออกข้างเลย อย่างเงี้ย คือแรงซื้อมันน้อยอะ ถ้าหล่นก็ซื้อแล้วกันพี่ จบแล้ว มีเพียงเท่านี้ครับ ต้องขอขอบคุณข้อมูลจากสมาคมค้าทองนะครับ โห ใกล้เที่ยง แสบตามากเลย ขอขอบคุณพี่ๆที่ติดตามผ่านทาง YouTube และ Facebook ด้วยนะครับผม ขอให้โชคดีเป็นของพี่ ปลายปีนะ ระวังเลย ลงซื้อเบรกต้านสำคัญซื้อจบมีแค่นั้น เราคุยเรื่องนี้มาเยอะแล้ว ตอนนี้พี่เห็นหมดแล้วว่าสิ่งที่น้องพูดมันเป็นแบบนั้นจริงๆ โชคดีนะครับ สวัสดีครับ